สวัสดีทุกคน สัญญาณคือสิบดีทุกคนไปอย่างภาพพงศกรไปย่างเลาะครับ เรื่องมาไลไลสดเล็ดจะทำครับ มาเถอะ ไม่ได้ทำครับ วันที่ยี่สิบเปิดไลฟ์อ่ะพากันเข่ากุ้มหลายๆเด้อ เป็นแต่มีกำลังใจเหตุแน่ <laughs> กลับพร้อมกันสิครับ ฟามาเถอะ โอ้ยอยากกลับแล้วรอพงศกรตัดไมค์ก่อน เจ้าคือเวียดนามเอาเงินมา เสียให้เบิ้งนี่ โอนมาล้านหา โอ้ย ไม่ใช่อย่างไงเฮ็ดเถอะ รีบกลับคิดถึงไลฟ์สดแล้วครับ จะกลับไปไลฟ์คือกันนั่นแหละครับ คือคนเกาหลีแล้ว <laughs> คือบางไดบุ เอาอย่างมาคือก่อน นะครับ กลับเมืองไทยวันที่สิบสามครับ เกาหลีเกาใจ สวัสดีครับ ลงไปยางตากลมมาหัวหยุ่งหัวหยองเพลงครับ <laughs> พอลงมาข้างล่างก็เปิดเพลงลัด ก็ได้ยางเดียวมาจากโรงแรมเลยครับ บ่ไหวแล้วครับ ดูแลบ่ตัวถึงบ่มีบทให้เล่นบ่มีเพลงให้ร้อง สบายดีครับ บ่ชิดฮอดบ้านบ่ชิดฮอดครับชิดฮอดบ้าน เขาแน่นอนจ้าครับสวัสดีสาวเกาหลี รออยู่จ้ารออยู่รออยู่ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับเด้อ หลานสาวตำบักหุ่งรออยาก เพิ่นอ้างอยู่ เพิ่นตำบักหุ่งอ้างอยู่ จะเป็นคักยังวะ ไอ้บ้างอยากกินตำบักหุ่งบ่จ่ายอยากอยู่ครับอยู่นี่มีอยู่ครับมีกินอยู่ แต่มันไม่อร่อยเหมือนบ้านเราเนาะ น้องดีขึ้นอย่างน้องดีขึ้นครับยังเหลืออาการบวมอยู่ สวัสดีคุณแม่หลอดทองชมจากยโสสวัสดีครับครับ สิบสี่นุกก็จะอยู่กรุงเทพทำธุระต่อก่อน นะครับ นุกก็จะกลับขอนแก่นสิบสี่ สิบห้า สวัสดีค่ะผู้ว่าเกาหลี <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันที่สิบสามเดินทางตอนเช้าตั้งแต่ เจ็ดโมงอยู่นี่ก็เท่ากับประมาณตีห้าบ้านเฮานั่นล่ะ นะตีห้าบ้านเฮาเอาตรงๆเลย ต้องตื่นแต่ตีสี่บ้านเฮา หมอลำเด็กน้อยแม่บอพอแล้วพอละจ้าพอค่ะจ้าพอก่อนเนาะมันเยอะแล้วเยอะจริงๆเยอะจนได้โพสต์บอกแล้วว่าไม่รับใครเลยตอนนี้ หมอลำคือเลยตอนนี้มันไหลหรือเดี๋ยวถ้าต้องการที่จะรับเพิ่มที่ประกาศบอกด้วยครับเด้อ เนาะแต่ตอนนี้คือเรายุติการรับศิลปินไว้ก่อนเพราะศิลปินที่ออดิชั่นมานะครับเขาก็ท่านได้วางแผนเลยว่าจะ ให้เขาเฮ็ดจังไหนไปจังไหนมาจังไหนให้ คนได้รู้จักเขานะครับอืม มันต้องวางแผนก่อนนะครับสำหรับศิลปินที่รับมาใหม่อีกนะครับ แต่ศิลปินจะมาเพิ่มอีกตอนนี้อุ้ยพอก่อนครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ เอามาบ่มีแนวลองบ่มีแนวเล่นก็สิว่าเอามาหยังนะครับ ยาขาวขึ้นไหมใส่ฟิลเตอร์ มันใส่ฟิลเตอร์ดินี่ คิดถึงลิงน้อยบอกคิดถึง หน้าเนียนกิบเอาใส่ฟิลเตอร์เนาะ คิดถึงทั้งสอง พูดเกาหลีหน่อย เกาหลี น้ำนกเอาเงินมาเตียนให้เบิ้ง โอนมาเลยล้านห้า โย ใช่ค่ะช่วงนี้อากาศดีมาก จะไปรอจะไปร้อนสิงหาบอกครับ อ๋อแสดงว่าช่วงนั้นใบไม้ผลิแล้วก็จะเป็นหนาวบอกครับหิมะตกบอก ตอนนี้บอสนกเอ่ออาการดีขึ้นแล้วครับ เหลือ บวมนิดนึง ใส่กระเป๋ามาฝังมาเมาขึ้นมาหน่อย <laughs>